หงส์ยังเหลวคุยค่าตัวแรมซี่ขาดอีกแค่1ล้านปอนด์เท่านั้น แฟนหงส์รอเก้อหึ่ง Liverpool เปิดตัวนูเญซในวันอังคารนี้ ซาร่าเปิดใจสุดช็อกกับอันดับบัลลงดอร์ สื่อขุดบทสัมภาษณ์ครอปแซะทีมจอมทุ่มขู่วางมือหากต้องทุ่ม100ล้านปอนด์คว้านักเตะเข้ามาร่วมทีมนะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว อาเบอร์ดีนยังคงหนักแน่นอยู่นะต้องการค่าตัวคาวินแรมซี่แบ็คขวาดาวรุ่งก้อนหลักต้องมีถึง5ล้านปอนด์ถึงจะยอมขายให้ Liverpool ทีมดังของอังกฤษซึ่งทางเดลี่เมลสื่อของอังกฤษรายงานข่าวว่า Liverpool ยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงค่าตัวของแรมเซย์กับทางอาเบอร์ดีนทีมในสกอตติชพรีเมียร์ชิพได้เพราะตัวเลขและก็รายละเอียดต่างๆนั้นยังไม่ได้บทสรุปในครั้งนี้โดยการรายงานข่าวระบุเลยว่าอาเบอร์ดีนต้องการค่าตัวก้อนหลักที่5ล้านปอนด์และก็รวมโบนัสอื่นๆไปจบที่ประมาณ 8.5 ล้านปอนด์ขณะที่ Liverpool เองก็หวังจ่ายค่าตัวดาวรุ่งวัย 18 ปีรายนี้ที่ 4 ล้านปอนด์เท่านั้นทำให้การเจรจายังคงยืดเยื้อเพราะตัวเลขที่ยังตกลงกันไม่ได้เพียงแค่1ล้านปอนด์นั่นเอง ท่านี้โบโลญญาทีมเซเรียอาที่เคยคว้าตัวอารอนฮิกกี้จากทางฮาร์ตไปสร้างชื่อก่อนหน้านี้ร่วมจับตามองและก็พร้อมแย่งตัวแรมเซย์เช่นเดียวกับทางเบรนท์ฟอร์ดที่แสดงความสนใจแม้จะเป็นตัวเลือกที่เป็นรองทีมอื่นก็ตามสำหรับทางอเบอร์ดีนคาดหวังว่าจะได้รายรับจากการขายแรมเซย์และก็รูอิชเฟอร์กูสันกองกลางอีกหนึ่งคนเพื่อนำไปเป็นงบเสริมทัพให้กับผู้จัดการทีมจิมกูดฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ ดาร์วิน นูเญซว่าที่ศูนย์หน้าคนใหม่ของ Liverpool ถูกคาดหมายว่ามีกำหนดการเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับทางหงส์แดง Liverpool วันอังคารนี้แม้แต่ยิงทีมชาติอุรุกวัยจะเดินทางมาถึงเมืองผู้ดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่ช่วงสายของวันจันทร์ที่ผ่านมาแรกเริ่มทีเดียวเชื่อกันว่านูเยสจะเปิดตัวกับทาง Liverpool ในวันจันทร์นี้เลยเนื่องจากเขาจะบินมาเข้ารับการตรวจร่างกายหลังจากเบนฟิก้าแถลงตกลงขายยอดดาวซันโบให้กับทางเรดแม็กชีนอย่างเป็นทางการแล้วอย่างไรก็ตามจากความคืบหน้าล่าสุดมีการเปิดเผยนะว่านูเยสเข้ารับการตรวจร่างกายกับทีมดังของพรีเมียร์ลีกในเวลา 11 นาฬิกาตามเวลาของอังกฤษและก็จะมีการแถลงผลลัพธ์ในวันรุ่งขึ้นขณะเดียวกันหงส์แดงก็น่าจะแถลงการเซ็นสัญญากับหัวหอกคนใหม่อย่างเป็นทางการในวันอังคารนี้เช่นเดียวกันซึ่งเขาบอกว่าดาร์วิน นูเยสเข้ารับการตรวจร่างกายแล้วเมื่อเวลา 11 นาฬิกาคาดว่าผลลัพธ์จะออกมาในช่วงบ่ายแต่จะมีการยืนยันกันอย่างเป็นทางการในช่วงเช้าวันอังคารเดวิดแมคคอนเนอร์นักข่าวระบุดังนั้นจะยังไม่มีการเปิดตัวในวันนี้และตามเทคนิคแล้วต้องรอจนถึงวันที่ 1 กรกฎาคมซึ่งตลาดของลีกโปรตุเกสจะเปิดแต่ Liverpool น่าจะยืนยันการสัญญาอย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้ Mohamed Salah กองหน้าตัวเก่งของทาง Liverpool เปิดใจสุดช็อกกับอันดับของตนเองในงานบัลลงดอร์ 2021 พร้อมมุ่งมั่นที่จะคว้ารางวัลนี้มาครองให้จงได้ในอนาคต โดยทาง Lionel Messi นะฮะเข้าป้ายได้รางวัลนี้ไปครองเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว โดยมีทางโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ไปอันดับ 2 และก็จอร์จินโญ่มาเป็นที่ 3 ซึ่งตาทีมชาติอียิปต์ได้เผยว่าสุดตกใจที่รู้ว่าตนเองอยู่ไกลถึงอันดับที่ 7 แต่ก็หวังว่าจะเป็นแข้งแอฟริกันคนที่ 2 ต่อจากทางจอร์จเวอาร์ที่ได้รางวัลนี้ ผมต้องการชนะเพื่อนร่วมทีมกับทางจอร์จเวอาร์ที่เป็นชาวแอฟริกันคนเดียวในปี 1995 เป็นเรื่องจริงที่ผมช็อกเป็นอย่างมากกับอันดับของผมในปี 2021 อันดับที่ 7 สำหรับปีนี้ความพ่ายแพ้กับทาง Real Madrid นั้นถือเป็นข้อด้อย แม้ว่าผมจะมีเกมที่ดีในนัดชิงชนะเลิศก็ตามที แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ไม่ได้ลบทุกอย่างที่ผมประสบความสำเร็จในหลายเดือนที่ผ่านมา เราคงต้องรอดูผลโหวตกัน และถ้าผมยังไม่ได้บัลลงดอร์ในปี 2022 ผมก็จะทำทุกอย่างที่ผมสามารถทำได้เพื่อคว้ารางวัลในครั้งหน้าในครั้งนี้ สื่อในอังกฤษขุดบทสัมภาษณ์ของเจเกนคล็อปกุนซือสโมสรฟุตบอล Liverpool แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแซะทีมคู่แข่งที่ทุ่มเงินมหาศาลในตลาดซื้อขายนักเตะเพื่อจะคว้าตัวแข้งบิ๊กเนมมาร่วมทีม หลังหงแดงได้ปิดดีลคว้าตัวดาร์วิน นูเยสจากการแถลงของเบนฟิก้าเหลือเพียงแค่การเปิดตัวกับทางเรดแม็กชีนอย่างเป็นทางการเท่านั้นโดยคาดการณ์กันว่าดีลดังกล่าวจะมีมูลค่าราวประมาณ 85 ล้านปอนด์ โดยแบ่งเป็นข้อเสนอเบื้องต้นอยู่ที่ 64 ล้านปอนด์ และออปชั่นโบนัสอีก 21 ล้านปอนด์ สำหรับหงหอกวัย 22 ปีรายนี้ที่พังประตูให้กับต้นสังกัด 31 ลูก จากการลงสนาม 41 นัด เมื่อรวมทุกรายการในรายการที่ผ่านมาทำให้นูเยสนั้นกลายเป็นนักเตะที่แพงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์สโมสร Liverpool ทันทีแซงหน้าเฟอร์จิล ฟันไดค์ที่ย้ายมาจากทางเซาท์แธมป์ตันด้วยมูลค่า 75 ล้านปอนด์โดยก่อนหน้านี้ครอปเองก็เคยให้สัมภาษณ์แสดงความคิดเห็นถึงการทุ่มทุนคว้าแข้งบิ๊กเนมเมื่อครั้งที่ปอปอกบ้าบรรลุข้อตกลงในการย้ายจากทางจูเวนตุสซบตัก Manchester United ด้วยมูลค่าประมาณราว 105 ล้านยูโร หรือราว 89 ล้านปอนด์เมื่อซัมเมอร์ 2016 แต่ว่าหากคุณคว้าตัวนักเตะมูลค่ากว่า 100 ล้านปอนด์และเขาเกิดได้รับอาการบาดเจ็บขึ้นมานั่นเท่ากับเงินทั้งหมดถูกตำน้ำพริกละลายแม่น้ำหากวันนั้นเกิดมาถึงในวงการฟุตบอลจริงผมก็คงจะไม่ได้ทำงานในวงการนี้อีกต่อไปแล้วเพราะหัวใจสำคัญของเกมฟุตบอลคือการประสานงานการเล่นเป็นทีมสโมสรอื่นๆสามารถทุ่มเงินคว้าตัวแข้งระดับท็อปได้อย่างไม่มีปัญหาแต่ผมต้องการวิธีการอื่นที่แตกต่างกันออกไปผมคงจะเอาเงินไปทำอย่างอื่นหากได้งบประมาณขนาดนั้น กุนซือของทีมชาติเซเนกัลออกมายอมรับนะว่าเขาเป็นผู้นำให้คำแนะนำกับทุกๆคนในทีมรวมไปถึงซาดิโอมาเน่ที่เป็นเหตุให้นักเตะยอมโบกมือลา Liverpool โดยงานนี้นับตั้งแต่การประกาศไม่อยู่กับทาง Liverpool ของซาดิโอมาเน่1วันหลังความพ่ายแพ้ในรอบชิงชนะเลิศศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต่อทาง Real Madrid เมื่อปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งล่าสุดทางอาริอูซิเซ่กุนซือทีมชาติเซเนกัลได้ออกมาเปิดใจถึงการตัดสินใจไม่ไปต่อกับทาง Liverpool ของซาดิโอมาเน่ซึ่งซิเซ่ออกมาเปิดใจแล้วว่าเขาเป็นคนให้คำแนะนำกับทางซาดิโอมาเน่ให้รีบทำการตัดสินใจเรื่องอนาคตก่อนที่จะเปิดฉากซีซั่นใหม่เพราะมันอาจจะมีผลกับการไปเล่นฟุตบอลโลกปี 2022 รอบสุดท้ายก็เป็นได้ มันไม่ใช่แค่กับทางซาดิโอมาเน่ผมบอกกับลูกทีมของผมทุกคนให้เตรียมรับมือกับสถานการณ์เหล่านี้ของสโมสรมันจะซับซ้อนกว่าทุกๆครั้งเพราะอะไรนั่นเหรอเพราะปัญหาทุกอย่างไม่ควรจะเกิดขึ้นก่อนจะไปเล่นฟุตบอลโลกในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้และผมก็ได้บอกเด็กๆของผมให้รีบจัดการปัญหาที่ค้างคาอยู่กับสโมสรต้นสังกัดผมได้ยินเรื่องที่เขาจะไปบาเยิร์นมิวนิกแล้วที่นั่นเหมาะสมเป็นอย่างมากเลยนะเพราะมันมีความเข้มข้นและเป็นฟุตบอลเยอรมันที่มีความกดดันเสมอเขาเหมาะสมกับทางเสือใต้เป็นอย่างมากในครั้งนี้ เปิดทำเนียบ 10 ผู้เล่นที่ Liverpool ซื้อมาแพงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์สโมสรโดยที่ทางดาร์วิน นูเญซเตรียมที่จะขึ้นแท่นเป็นเบอร์หนึ่งในอีกไม่ช้านี้ทำลายสถิติของเดิมของเฟอร์จิล ฟานไดค์ที่ย้ายมาจากทางเซาท์แฮมป์ตันซึ่งดาร์วิน นูเญซกองหน้าชาวอุรุกวัยเตรียมจะกลายเป็นแข้งแพงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของ Liverpool ด้วยค่าตัวอยู่ที่ 85 ล้านปอนด์หรือราว 3,713 ล้านบาทหลังเตรียมจะย้ายจากทางเบนฟิก้ามาเปิดตัวกับทีมหงส์แดงภายในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ซึ่งนูเญซจะได้ย้ายไปเล่นในถิ่นแอนฟิลด์ในราคา 85 ล้านปอนด์ซึ่งแบ่งเป็นค่าตัว 60 ล้านปอนด์และโบนัสอีก 25 ล้านปอนด์โดยจะเป็นการทำลายสถิติซื้อนักเตะที่แพงที่สุดของ Liverpool จากที่เคยทุ่มเงิน 75 ล้านปอนด์หรือราว 3,276 ล้านบาทดึงเฟอร์จิล ฟันไดค์ประกันหลังทีมชาติฮอลแลนด์จากทางเซาท์แฮมป์ตันมาเสริมทัพในปี 2017 วันนี้เราจะพาไปดูท็อป 10 อันดับนักเตะที่ Liverpool ซื้อมาแพงที่สุดโดยมีดีลของนูเญซรวมอยู่ด้วยโดยทำเนียบ 10 แข้งที่ Liverpool ซื้อมาแพงที่สุดนะฮะงานนี้ก็จะมีอันดับที่ 1 เป็นดาร์วิน นูเญซ 85 ล้านปอนด์จากทางเบนฟิก้าอันดับ 2 เป็นเฟอร์จิล ฟันไดค์ 75 ล้านปอนด์จากทางเซาท์แฮมป์ตันอันดับ 3 เป็นอลิสัน เบเกอร์ 67 ล้านปอนด์จากทางโรม่าอันดับ 4 เป็นนาบีเกต้า 52.7 ล้านปอนด์จากทางแอร์แบร์ซิกอันดับ 5 เป็นเฟอร์ฟาบินโญ่ 42 ล้านปอนด์จากทางโมนาโกอันดับ 6 เป็นติโก้โชต้า 40 ล้านปอนด์จากทางวูฟแฮมป์ตันอันดับ 7 เป็นหลุยส์ ดีอาซ 37 ล้านปอนด์จากทาง FC ปอร์โตอันดับ 8 เป็นอิบราฮิม โกนาเต้ 36 ล้านปอนด์จากทางแอร์แบร์ซิกอันดับ 9 เป็นแอนดี้ แคโร 35 ล้านปอนด์จากทางนิวคาสเซิลและอันดับ 10 เป็น Mohamed Salah 34.3 ล้านปอนด์จากทางโรม่า คณะกรรมการฟุตบอลระหว่างประเทศหรือว่า International Football Association Board หรือ IFAB นะฮะจะมีการประชุมที่กรุงโดฮาประเทศกาตาร์ในวันนี้เพื่อจะหารือเรื่องการลงมติบังคับใช้กฎกติกาใหม่ของฟุตบอลให้ครอบคลุมทั่วโลกว่าด้วยการเพิ่มโควต้าเปลี่ยนตัวสำรองจากเดิมนัดละ3คนให้เป็นนัดละ5คน โดยก่อนหน้านี้การเพิ่มโควต้าเปลี่ยนตัวสำรองจาก3เป็น5ได้เริ่มนำมาใช้ครั้งแรกในช่วงเดือนพฤษภาคมปี 2020 อันเนื่องมาจากการระบาดของโรคโควิด -19 ทำให้หลายทวีปและหลายลีกทั่วทั้งโลกนะฮะต้องบีบอัดโปรแกรมการแข่งขันกันแบบถี่ยิบเพื่อจบฤดูกาลภายในกรอบเวลาที่กำหนดอย่างไรก็ตามพรีเมียร์ลีกอังกฤษถือเป็นลีกเดียวในบรรดา 5 ลีกใหญ่ของยุโรปที่ยังกลับมาใช้โควต้าเปลี่ยนตัวสำรองได้เพียงแค่ 3 คนเหมือนเดิมแล้วตั้งแต่ปี 2020 ถึง 2021 จนถึงซีซั่นล่าสุดนี้ทำให้เกิดการเรียกร้องจากหลายสโมสรโดยเฉพาะทางเจอร์เก้น คล็อปป์กุนซือ Liverpool และก็เป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ ที่สนับสนุนให้กลับมาใช้กฎการเปลี่ยนตัวได้ 5 คนอีกครั้ง หลังจากต้องลงสนามเปล่าแล้ว 60 นัดต่อ 1 ฤดูกาลเพื่อจะลุ้นแชมป์หลายรายการทั้งนี้ IFAB สนับสนุนให้มีการใช้โควต้าตัวสำรอง 5 คน มาตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2021 ก่อนที่ 20 สโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะมีมติเป็นเอกฉันท์ให้กลับมาใช้กฎนี้ในเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งหากได้รับการบังคับใช้ทั่วโลกแบบถาวรก็จะเริ่มต้นและก็มีผลตั้งแต่ฤดูกาล 2022 ที่กำลังจะมาถึงนี้เลย และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ